จ้า หลังจากเฮาตัดหญ้าเฮาปั้นกินข้าวกินน้ำแล้วตาหนวดเพิ่นสิมาใส่ถุงนะจ้ะเห็นบ่น้ำมันล้น
ฝนตกน้ำท่วม
ฝนตกน้ำน้ำน้ำมันบกมันล้นเฮาก็ใส่ท่อหาพอได้อยู่ได้กินหามันมีปลาเข็งน้อยปลาซิวปลาดุกกระปูหอยหมดนั่นล่ะจ้าหามันลงพอได้กินแม่นบ่ตาหนวด
เออมาใส่ถุง หาปลาหน่อยมันลงพอได้หูได้
ตาหนวดว่าใส่ถุง จ้าจ้า
แก้ว ปลาอยู่ใส่ทั้งพวกสายปลาซอแล้วตอนนี้ อุปกรณ์ที่มีก็มีนี่ละมีปลาแยงนี่ ยาในรถ มาพอได้มัดพอได้มาบัดปากมัน
มัดปากเลยเนาะ มัดปากให้อยู่ถ้าถ้าถ้าแม่นเฮามัดบ่อยู่นี่มันสิออกไปเทิงเทิงแยงเทิงปลาแม่นบ่จ้า
เออถ้ามันหนักหาปลาหลายมันหนักก็ไหลดี
พูนอุ้ยปลาคือเป็นตาหลายแท้น้อเว้าแนวนี้เนาะชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาก็มีเท่านี้ล่ะจ้าน้ำบอกน้ำมีน้ำหลายเฮาก็ดักหาปลาหาถุงหาสับปลาเมื่อไว้กินพอบ่ได้ซื้อแนวอื่นเฮาก็กินแบบเฮามีเนาะจ้าเนาะถ้าถ้ามันเบิดหน้านี้แล้วอีกจักหน่อยเดือนสิบเอ็ดสิบสองน้ำบกเฮาก็เอาปลาขอนนะจ้าปลาในไร่ในนาเฮานี่ล่ะยายมาถ่ายทำให้ลูกให้หลานทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศนะจ้าพอได้เบิ่งจ้าแต่ละภาคเพิ่นก็สิเฮ็ดบ่คือกันดักปลาบ่คือกันแหน่แต่ว่าอีสานเฮาเพิ่นเฮ็ดแนวนี้นะจ้าแบบนี้เนาะจ้าเนาะแล้วละแม่นบ่ตาหนวดมัดแล้วคือแล้วแม่นบ่จ้า
เออมัดแล้วจะหน่อยหมดแรงหรือว่าอีกสักชั่วโมงก็มาซองเบิ่งมายาม
ประมาณสองชั่วโมงเที่ยงมายามเนาะจ้าเนาะถ้าเฮานานมายามมันเป็นจังไดจ้านี่
เออ นี่
ถ้าเฮานานมาเอาปลาปลามันก็สิเน่าบ่จ้านี่
บ่บ่เนาะบ่ว่าอย่างนี้ขาแยงมันยาวชึบชึบ
<laughs> ตาหนวดลมบัดนี้เอาลุกลุกสู้สู้จ้า <laughs> เอาลุกลุกได้บ่จ้าลุกได้บ่โอ้ยตาสิโตนตาหนวดเนาะเนาะเรากะขาบ่ค่อยแข็งแรงลมเด้เนาะจ้าเนาะเอาสู้สู้จ้าเฒ่าบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังเจ็บบ่จ้า
บ่บ่
จ้าเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยจ้า
ลมมันลมมันติดลม
จ้าให้กำลังแรงเชียร์กดไลค์กดแชร์ตาหนวดในเด้อตาสิโตนเนาะจ้าเนาะเอาขึ้นได้บ่จ้า
จักหน่อยคนมายามเที่ยงมาเบิ่งว่านี่
จ้า ผู้เฒ่าสู้ๆเนาะจ้าเนาะอ่ะเอาขึ้นมาจ้าขึ้นมาที่เฮาใส่ไว้มื้อเช้านี่เฮามายามเด้อจ้าเด้อเฮามายามเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งสิได้บ่มีบ่ตาหนวดมีบ่
อีกนิดนึง เติมแล้วก็ม้วนตรงนั้นอีก
หมานอยู่เนาะแต่ว่าบ่หมานหลายเนาะ นั่นนี่ที่ละจ้ะ อืมสดๆเลย เห็นบ่ นี่ ครั้งแรกเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวไปไปรุ่นอีก อีกยังจักถุงจ้ะนี่
อีกถุงนึง
ตาหนวดซักไม้กระเท่าเลยจ้ะเห็นบ่ แต่ก่อนเราบ่ได้ซักเราก็คอยย่างไปได้อยู่บ้านนี้ นี่ที่เราล้มมื้อเช้านี่เห็นบ่จ้ะนี่เห็นบ่ เราซักไม้กระเท่าเลยจ้ะ เอาเบิ่งตา หลังนี่มีโอ้ยเอ็นถุงนี่มีบ่เห็นเด้อ มาลุ้นนำกันเนาะ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง มาลุ้นนำยายเบิ่งมันสิได้อู้บ่มื้อแลงนี่ ป๊าด คือฟังเสียงคือเป็นตาได้แท้พี่น้อง นี่บ่ พุ่นพุ่น เอา
โอ้ยมันยามมันหลายถุง ก็มันมีกองฝากเด้อ
ถุงสองจ้า นั่นนั่น
ก็ได้โอ้จำ
เอ้ยปลาเข็งใหญ่ก็มีเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ได้อู้ละใกล้กว่าเฮาบ่เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ ตาหนวดก็มัดไว้ เที่ยวแล้วก็มัดไว้คือเก่ามื้ออื่นเช้านี่จักสิมาเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็คือสิได้ส่ำนี้เท่านี้ก็พอกินเนาะจ้ะเนาะมันบ่หลายคน มันสิลงไปนี่ ตัวนี้ก็พอได้อู้แล้วนะจ้า
ไปบาดนี้
จ้า
ขอบคุณหลายๆที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ที่ติดตามเด้อ ขอบคุณหลายๆตาหนวด ก็ บ่มีหยังสิฝากนอกจากคลิปนี้ขอกราบขอบคุณหลายหวัดดีครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาหนวดนำแหน่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า